ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก็รอสองวันละ ได้คอนเทนต์มาประมาณนี้แหละ แค่สองเหรียญนะครับ คือเหรียญบีฟกับเหรียญตัวของ SHIBA INU นะ ซึ่งข่าวก็ไม่ได้มากหรอกนะครับ ก็ลงเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็ขอโปรโมทนะครับ กระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง อย่างเหรียญมีมนะครับ ก็ Bad ไอ ดี ไอ ก็สุดอก ศูนย์จุดห้า ถึง ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ระยะเวลาการฝากคือประมาณ สามสิบ วัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ รวมถึงเหรียญ ดี เอ็ม ดี ซี นะครับ Diamond the Cat ก็ซื้อได้ทั้งสองที่นะครับ Bird Eye กับ Raydium ซื้อไม่เป็นนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็จะเป็นกลุ่ม ดี เอ็ม ที ซี หรือกระดานโอเคก็ได้นะครับ เข้าไปคุยด้วยกันนะ แล้วก็ตัวนี้ดีเทลคร่าวๆเนี่ย อุปทานประมาณพันล้านนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญมีมอยู่ในเครือข่ายของโซโลนาก็ลงทุนเอาตามตามสภาพหรือคุณภาพของเหรียญแล้วคุณภาพของตลาดแล้วกันนะครับณขณะนี้เอาล่ะนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของตัวของอ่าเหรียญมีมด้วยกันเนาะเหรียญแรกคือ Blaze นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเจ็ดสองเจ็ด นะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นประมาณประมาณนี้แหละนะครับ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบห้า สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Market Cap อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดหกเก้า ล้านนะครับ แล้วก็เป็นมีมที่เขานับกันอยู่เนี่ย เป็นอยู่อันดับที่ห้า ไม่รู้เขานับยังไงนะ แต่เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญมีมที่อยู่กลางน้ำเนี่ย มีวาฬนะครับ มีวาฬนะ แล้วก็ อืม ผมยังไม่ได้เห็นโปรเจกต์อะไรของมันนะ นะครับ ก็ย้ำว่าถ้าจะเล่นน่ะ เล่นตามคุณภาพของเหรียญแล้วกันนะครับ คือมันรู้ว่าเป็นมีมอ่ะ ก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะทิ้งไอ้ตัวนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่า detail มันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะนะครับ แต่มันก็เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บแหละ ก็ไซส์เดียวน่าจะกับพวกเหมียวหรือโบมเลยพวกนี้หมื่นล้านนะครับ ต่อมานะครับ ข้อมูลนี้มาจาก SHIBA INU นะครับ ข้อมูลมาจาก ยู Today นะครับ ชิบะเนี่ยประมาณ เก้า ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับ เนื่องจากชิบะเนี่ยมัน มันลดลงใช่ไหมนะครับ เราก็มีวาฬทิ้งอ่ะนะครับ ค่อนข้างพอสมควรเหมือนกัน ประมาณ สองร้อยยี่สิบ พันล้านนะครับ ดอลลาร์ อ่า สองร้อยยี่สิบ พันล้านนะครับ แล้วก็ลดประมาณ อ่า สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเนี่ยเขาบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะตอนนี้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ก็อาจจะลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพัน เราก็อาจจะหลุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อีเธอเรียมไม่แข็งแรงมากๆนะ เราก็ วาฬก็สลัดนะครับ ไป เยอะเหมือนกันนะครับ จำนวนเงินอ่ะประมาณสองแสน อ่า ประมาณสองแสนสองหมื่น สองแสนสองหมื่นล้าน ผมอ่านตัวเลขผิดนะ นะครับ ก็ชิปเนี่ยทิ้งประมาณเก้าล้านล้าน ไปนะครับ ใน ในบัญชีนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับ เขาก็วัดกันนะครับ ว่าวาฬตัวไหนเนี่ยเป็น เป็นวาฬที่ทำการถือชิบะมากที่สุดก็ มาอยู่ที่ประเด็นของ Binance นะครับ Binance ก็ถือครองมากที่สุดนะครับ ในรอบสองเดือนเนี่ย ถือครองถึงประมาณ หกสิบสี่จุดแปด นะครับ เปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ เออ โทษนะครับ หกสิบสี่จุดแปด ล้านล้านโทเค็น นะครับ แต่ในช่วงของตลาด Panic Sell เนี่ยนะครับ ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลดลงนะครับ ในเดือน อย่างเช่นมิถุนาก็ลดลงนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดือนก่อนๆก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสองจุดเก้าหก หรือ เจ็ดสิบเก้า ล้านล้านโทเค็น นะครับ ก็มีการสลัดเหรียญออกไปบ้าง ซึ่งตอนนี้นะครับ Binance ถือครองมากที่สุดไงนะครับ ที่เขาวัดอะนะ ฉะนั้น เหมือนกับเป็นตัวดัชนีว่าตอนนี้จะทำอะไรก็โทษ Binance ไว้ก่อนนะ ว่าราคาไม่ไปก็โทษ Binance เนาะ เพราะว่าในช่วง ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วก็เขาอยากให้ Binance เผาเหมือน Luna Classic นะครับ เหมือน ช่วยเผาเหมือน Luna Classic ให้ชิบะเนี่ยมีการเผาเนาะ ส่วนตัวผมไม่รู้นะว่าใครถือเยอะที่สุดนะครับ ถ้าข้อมูลข่าวออกมาอย่างเงี้ยผมไม่ค่อย ไม่ค่อยเชื่ออะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า Binance จะถือเยอะที่สุด นะครับ มันก็ต้องมีกระดานอื่นในการถือแหละนะครับ เราก็ต้องตกลงร่วมกันนะครับ เราก็จังหวะ ถ้าเกิดเดี๋ยว อีเธอเรียมมันขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมเชื่อว่าชิบะเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปเอง ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนด้วย ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับเหรียญมีมนะครับ ข้อมูลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้วันอื่นๆ เดี๋ยวผมค่อยรวบรวมข้อมูลมาแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน เราก็มี อ่าอย่างหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อนนะครับ จะมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์วิดีโอคลิป ก็สามารถที่จะเรียนได้ทั้ง สาม ช่องทางเลยนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์การสมัครไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า ตัวของ อ่า ชิบะนะครับ ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้